สวัสดีครับ Eat Around Bryan นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า Wa Japanese Patisserie นะครับเป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ก่อนนะ
ซึ่งสาขานี้คือสาขาโคเวนการ์เด้นนั่นเอง จะมีสาขาที่ Ealing Broadway นะฮะ
ฉันส่งลิงก์ไปให้ลูกสาว
เรียกว่าขนมสั่งมาเต็มมากนะฮะ มีคุณป้าแอมเบอร์กับพี่แอนอยู่หลังกล้องนะฮะตอนนี้คุณป้าแอมเบอร์กับพี่แอนกำลังจ้วงมองบลังนะฮะ
ทุกอย่าง จ้วง
เดี๋ยวขออนุญา
นะ ดีงามมากจ้วงจ้วง
ตจ้วงบ้างเพราะต้องบอกก่อนไบรอันเนี่ยเกิดมารู้จักมองบลังนะแต่ไม่เคยกินมาก่อน เราจะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไง
มันหลังเขาค่ะท่านผู้ชม
มันมาจากญี่ปุ่นเหรอพี่
ฮะ
เค้กนี้มันมาจาก
มันเป็นฝรั่งเศสปนญี่ปุ่น
ฝรั่งเศสญี่ปุ่น
อ๋อฝรั่งเศส
มันหลังเขาค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยดูสังเกตนะว่าการด่าว่าหลังเขาเนี่ยบอกอายุคนด่านะ นี่คือ
มันอยู่แคนเทอร์เบอรี่ค่ะมันอยู่ไกลจาก london ค่ะท่านผู้ชม
มองบลังเขาที่ตัดเนี่ยเหมือนด้านล่างมีฐานคล้ายเป็นคล้ายเหมือนเป็นเหมือนพายกรอบคล้าย mille-feuille หน่อยๆเนาะ
เออใช่
แล้วก็เป็นครีมเกาลัดนะฮะเดี๋ยวชิมก่อน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าใครช
อร่อยแบบ
อบขนมที่มีความแบบไส้ถั่วแดงอ่ะจะชอบแบบนี้แต่รสชาติจะไม่ใช่รสชาติถั่วแดงรสชาติเกาลัดมีความแบบ
อร่อย
เป็นถั่วๆมันๆแล้วก็มีเปลือกหน่อยๆ
มัน
มีเปลือกเกาลัด
กรอบ กรอบของมิลไฟ
ของมือเฟยดีข้างล่าง
อืม
แต่รสชาติไม่ได้หวานจัดคือหวานกำลังดี
โอ้ยวัวตายควายล้มอร่อยมาก
ถ้าใครชอบขนมที่เป็นขนมแบบสไตล์ไปสไตล์แบบถั่วแดงถั่วเหลืองหรือว่ามันฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นแฟนชาเขียวนะครับขออนุญาตกินมัทฉะโรร้านนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้างเพราะมัทฉะโรในดวงใจของเราใน
หรือว่า
london มีอยู่ร้านหนึ่ง ร้านมาชิยะ
คือไม่เคยไปทำไมไม่พาไปวะ
ละ เคยไปสิร้านนั้นน่ะร้านที่เราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันนะ
อ๋อเอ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 อจำได้ละ
ละ แต่ว่าร้านนี้ก็คือชิ้นลูกเขาจะใหญ่กว่าร้าน นี้โรชาเขียวก็ดี
หอมเนาะ
หอม
หอมชาเขียวแล้วก็หอมถั่วแดง
ไปถามเขาดิว่าเขาสั่งที่ไหน
ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
โรชาเขียวก็ดีมาก
อ่ะเตเอานี่ไปเปิดตัว
นี่ ซูเฟล่ชีสเค้กนะครับ มาร้านญี่ปุ่นต้องกินซูเฟล่ชีสเค้กเนาะว่าเป็นยังไง
อืมดีงามมาก
ดี นี่ซูเฟล่ชีสเค้กนะครับเท่าที่ตัดเนื้อก็นุ่มอยู่นะชิมรสละ แต่ซูเฟล่ชีสเค้กรู้สึกว่า ครีมชีสเยอะไปหน่อยสำหรับไบอันนะ
อ่ะ
สำหรับไบอันนะชิมมันดูแบบไม่เบาเท่าไหร่เพราะ
เพราะว่าดิฉันเป็นสายฝรั่งสายฝอนะคะ
ถ้าซูเฟล่ไตญี่ปุ่นอ่ะเนื้อจะเบากว่านี้แล้วมันจะมีกลิ่นชีสน้อยกว่านี้อันนี้มีความก้ำกึ่งชีสเค้กสไตล์แบบฝรั่งหน่อยๆไหมป้าใช่ไหมมันไม่ค่อยญี่ปุ่นเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ก็ได้นะอร่อยนะ
ไม่คือรสชาติดีแต่ว่าปกติถ้าซูเฟล่ชีสเค้กเป็นญี่ปุ่นจริงๆอ่ะเนื้อจะเบาแล้วก็กลิ่นชีสจะเบากว่านี้แต่พอเนี้ยแล้วว่ากลิ่นชีสมันมาค่อนข้าง เยอะกว่าซูเฟล่ปกติแต่อร่อย แต่ป้าว่าอร่อย แต่สำหรับเราถ้าเกิดตัดสินในมาตรฐานคนที่กินซูเฟล่ชีสเค้กญี่ปุ่นนะเรามองว่ามันแบบ หนักกว่าซูเฟ่ชีสเค้กญี่ปุ่นหน่อยหนึ่งแล้วก็มีกลิ่นชีสเยอะมานิดนึงแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็คือถ้าเกิดพูดรสชาติเพียวๆเป็นชีสเค้กที่อร่อยและไม่หนักกว่าชีสเค้กฝรั่งอันนี้ดูท่าทางจะเข้มข้นมากคือ
แต่ยังได้ ยอด ทีรามิสุ
มัทฉะทีรามิสุคุณผู้ชม
แอนสวยเนาะ
คือเหมือนข้างนอกเคลือบเป็นช็อกโกแลตแล้วก็โรยเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็โรยผงชาเขียว
ชอบนี้ป่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เนาะ นี่เป็นชั้นอย่างนี้
ชอบนี้กัน เออน่ารักมากฮะ
อันนี้ก็อร่อยคือ
เลือกก่อน
ถ้าใครชอบแบบที่เป็น white chocolate เคลือบข้างนอกแข็งๆนะแล้วโรยผงชาเขียวแล้วด้านในอ่ะมันเป็นเหมือนความเป็นทีรามิสุอ่ะมันมีความเป็นชีสมูสมูสกินแล้วลื่นๆอ่ะ
นี่เลย
อันนี้ก็คือดีถ้าใครแบบ
สวยด้วย
ชีวิตฉันเกิดมาเพื่อมงบลัง
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นมัทฉะโรอ่ะคือคนชอบกินเนื้อเค้กก็จะชอบแต่นี่มันจะละลายในปากนะพี่แอนว่าปะ
อร่อย
มันอร่อยแล้วมันละลายในปากอ่ะ
ชอบสองอันนี้มากกว่าสองอันนั้น
คือพี่แอนบวชให้ฝั่งชาเขียวเป็นทีมชาเขียว
เออใช่ อุ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
คุณ พี่แอนโหวตให้ทีมชาเขียวนะส่วนคุณป้าเราเนี่ยให้มองบลัง
เพราะคุณป้าตั้งใจมากินมงบลัง
มองบลังแต่เราก็รู้สึกว่าเราถ้าเราชอบไอ้ โลชาเขียว
อร่อยกลัวตายควายล้มอันนี้
ตอนนี้ขออภัยนะว่า vlog วันนี้อาจจะดูวุ่นวายมากเพราะว่าญาติผู้ใหญ่กำลังแบบตื่นเต้นได้เข้าเมืองหลวงหลังจากคลายล็อกดาวน์เนาะแล้วก็มาเจอ
อร่อยมากนะแอนเนาะ
ขนมที่อร่อยมากคุณผู้ชมคือไบอันเสียดายมากว่าอยู่มา4 ปีเพิ่งรู้จักร้านนี้
เย
แล้วร้านนี้คือเป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นที่เ
้
พี่มารู้ได้ไง
รา
เสิร์ชเอา
ว่าแบบเรากินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบหมดเลยนะแม้ชีสเค้กซูเฟ่ชีสเค้กเรารู้สึกว่า
ใช่
อาจจะไม่เบาเท่าญี่ปุ่นแต่พูดตรงนะมันเบากว่าชีสเค้กฝรั่งปกติ
แต่ก็ได้ อืม
แต่มองบลังดีส่วนชาเขียวทั้งสองตัวนี่คือ
นี่สุดยอด สุดยอด
พวกเรานี่คือตายอย่างสงบศพสีเขียวหมดเลยเจอชาเขียวเข้าไปจริงๆนะก็สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะก็ขออนุญาตไปกินหลังกล้องแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะฝากกับติดตามทุกช่องทางนะครับแฟนเพจนะครับ YouTube Channel แล้วก็ Instagram คอมเมนต์กันมา Follow Subscribe Like ทำทุกอย่างมาได้เลยนะครับขอตัวก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ